ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมา สอนตั้งค่าที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ เพราะว่าพี่ไป test มากับตัวแล้วนะครับเนาะเราก็ไปทดสอบมาทุกอย่างแล้วนะครับเนาะว่ามีอะไรนะครับเนาะเราก็ต้องทำยังไงต้องตั้งค่าประมาณไหนต้องปรับ ดี พี ไอ ประมาณไหนนะครับและถ้าคนไหนดึงหัวไม่เป็นสามารถดึงได้หรือเปล่านะครับ พี่ไปทดสอบมาทั้งหมดแล้วนะครับใน แจกโค้ดสุ่ม ไอ ดี ฟรีเว็บนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อย แจกไปแล้วกว่า ห้าร้อย ไอ ดี ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน อันนี้โค้ดที่จะแจกในวันนี้นำไปเติมได้ทุกคนเลย มาสุ่มหมวก F ครั้งละเก้า point ทุกคน สุ่มทีเดียว สิบ ครั้งไปเลยนะครับ มาดูจะได้ไหม ได้มาแล้วนะครับทุกคนได้รหัสมาแล้วนะครับ ไปเข้าเกมกันเลย เข้าเกมมาแล้วนะครับ มีหมวก F จริง ๆ ด้วยนะครับ ก็คือโคตรคุ้มเลยของแท้เลยนะครับเนาะแค่ เก้าสิบ ได้หมวก F แท้ใครจะสุ่มตามเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับ ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจคนติดตาม สี่หมื่น มี ไอ ดี แลให้เช่าด้วยชั่วโมงละ สี่สิบ บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ตั้งค่าตัวนี้นะครับก็คือทดสอบกับคนที่ตั้งค่าเป็น หรือว่าไม่ใช่ตั้งค่าเป็นนะครับ ก็คือทดสอบกับคนที่ดึงหัวเป็นและดึงหัวไม่เป็นนะครับ ผลออกมาก็คือโคตรดีนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับ ดึงหัวไป สิบ นัดเข้าหัวไป แปด นัดนะครับเนาะส่วนคนที่ดึงหัวเป็นนะครับ ดึงหัวไป สิบ นัดเข้าหัวไป เก้า นัดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าผลออกมาค่อนข้างดีนะครับ พี่ก็เลยแบบว่าจะเอามาแจกให้ละกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับเนาะก็คือหลายๆคนนะครับก็สงวนการตั้งค่านะครับเนาะหรือว่าห่วงการตั้งค่ามากๆเลยนะครับเนาะไม่ค่อยมีคนไหนเอามาแจกฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าปัจจุบันนะครับเนาะเริ่มมีราคาขึ้นมานะครับถ้าอยากได้ต้องใช้เงินซื้อนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับว่าพี่ไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็เอาฟรีๆจากช่องพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้นะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะก็ต้องดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะแล้วก็ดูคลิปนี้จบตั้งค่าเป็นแล้วก็ดึงหัวเป็นแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่จะบอกที่เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาพี่จะเริ่มจากการตอบสนองละกันนะครับเนาะ สำหรับตั้งค่าตอบสนองนะครับ อันแรกพี่จะใส่อยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมองรอบๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เราใส่อยู่ที่ แแปดสิบห้า ได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ได้เลยนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ แปดสิบห้า นะครับเนาะใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ขอบอกเลยนะครับว่าใส่ประมาณนี้นะครับดึงหัวดีมากๆนะครับเนาะสำหรับ แปดสิบห้า นะครับแล้วก็อันต่อมาก็เป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot ใส่อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากล้อง Red Dot นะครับใช้ได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อย กล้อง Red Dot นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของช็อตที่แบบว่าดึง one shot นะครับเนาะหรือว่าเป็นช็อตที่เราซูม scope นะครับเล็กๆน้อยๆที่ติดมากับปืนนะครับเพราะว่ากล้อง Red Dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนนะครับเนาะก็ถือว่าใช้ไว้ดึงหัวเยอะที่สุดแล้วนะครับเนาะสำหรับกล้อง Red Dot นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า scope คูณสองนะครับเนาะตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับเนาะก็สามารถตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็คือเข้าหัว พันเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่ก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า scope คูณสี่นะครับเนาะก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper ก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าตั้งกันได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสามารถตั้งกันได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าตั้งอยู่ที่ห้าสิบเท่านั้นนะครับเนาะถ้าคนไหนเปิดนะครับตั้งห้าสิบนะครับแต่ถ้าคนไหนปิดนะครับก็ถือว่าปิดไปเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าตั้งค่ารวมๆก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็เราจะมาดูทางด้านของ option เสริมหรือว่าการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะอันแรกให้เราใส่เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่สองให้เราใส่เป็น scope นะครับเนาะก็คือ scope เมื่อนะครับเนาะก็คือไม่ใช่ scope เมื่อนะครับก็คือแสดงเมื่อ scope นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ scope นะครับแล้วก็แบบเร็วให้เราเปิดนะครับเนาะเปลี่ยนอาวุธด่วนให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็ reload อาวุธด่วนให้เราปิดนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสถานะการ reload ตัวนี้นะครับให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็โดดให้เราเปิดนะครับเนาะมุมมองอิสระให้เราเปิดนะครับเนาะส่วนวิ่งให้เรา ปิดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ option หรือว่าการควบคุมนะครับก็ให้เราเปิดปิดประมาณนี้นะครับแล้วก็ตั้งค่าที่สำคัญที่สุดนะครับก็เป็นทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าขนาดปุ่มยิงนะครับให้เราตั้งอยู่ที่ สี่สิบแปด ห้าสิบแปด หกสิบแปด นะครับเนาะสี่สิบแปดสำหรับมือถือขนาดหน้าจอเล็กๆนะครับแล้วก็ ห้าสิบแปดสำหรับมือถือที่ผลิตออกมารุ่นปัจจุบันนะครับแล้วก็ หกสิบแปดสำหรับมือถือที่เล่นใน iPad iPhone นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับ หกสิบแปด นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าแนะนำเป็น iPad ละกันนะครับเนาะส่วนถ้าคนไหนเล่นใน iPhone เล่นใน Samsung Oppo Vivo อะไรประมาณนี้ที่ผลิตออกมาปัจจุบันนะครับเนาะก็ให้ตั้งเป็น ห้าสิบแปด ละกันนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าอันนี้สำคัญนะครับเนาะย้ำนะครับว่าสำคัญนะครับถ้าคนไหนจะดึงหัวต้องมีขนาดปุ่มที่ดีด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตั้งขนาด ห้าสิบแปด นะครับแล้วตำแหน่งการวางปุ่มนะครับสำหรับตำแหน่งการวางปุ่มให้วางประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ดึงขึ้นไปประมาณนี้นะครับแล้วเราให้หมุนตัวรอศัตรูเปิดเราก่อนนัดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆละกันนะครับพี่บอกให้ละกันนะครับถ้าเราจะดึงหัวนะครับเราก็กราฟิกนะครับเนาะสำหรับกราฟิกถ้ามือถือคนไหนสเปคไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นนะครับถ้ามือถือคนไหนสเปคปานกลางนะครับเนาะหรือว่าแรมประมาณหกกิกนะครับเนาะตั้งอยู่ที่มาตรฐานนะครับถ้าสเปคมือถือคนไหนแรมประมาณสิบบวกขึ้นไปนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ขั้นสูงได้เลยนะครับส่วน frame เหลวไหลก็สามารถเปิดสูงทั้งหมดได้เลยนะครับเนาะก็ตั้งให้เหมาะสมกับมือถือนะครับถ้าไม่ตั้งเหมาะสมกับมือถือนะครับมือถือของเราจะร้อนเร็วและทำให้แหลกดึงหัวไม่ขึ้นและเล่นเกมไม่สนุกนะครับเนาะก็อันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะครับเนาะก็ต้องตั้งเหมือนกันนะครับเนาะถ้าคนไหนมือถือกลางๆหรือว่ามือถือไม่แรงนะครับเนาะอยากไปตั้งภาพสวยๆแล้วดึงหัวนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะขนาดเล่นธรรมดายังยากเลยนะครับเนาะก็ไม่ได้บูลลี่นะครับเนาะว่ามือถือกากนะครับอันนี้พูดตามความจริงเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ถ้าคนไหนอยากได้ พี ไอ นะครับเนาะก็คืออยากได้ ดี พี ไอ นะครับพี่แถมให้ละกันนะครับสำหรับ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเนาะสำหรับ iOS นะครับก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าคนไหนเล่นในระบบ Android นะครับเนาะหลายคนต้องเข้าใจนะครับว่าระบบ Android ก็เป็นทางด้านของระบบ Samsung Oppo Vivo Infinix นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ Huawei Redmi Realme อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นรุ่นที่เล่นระบบ Android ทั้งหมดนะครับเนาะส่วนระบบ iOS ก็เป็นทางด้านของ Apple นั่นเองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือมี หนึ่งร้อยยี่สิบสำหรับ iOS นะครับเนาะส่วน Android อยู่ที่ เก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องการดึงหัวเรื่องตั้ง ดี พี ไอ นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะก็คือถ้าตั้งแบบนี้นะครับจะดึงหัวดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าคนไหนไม่ตั้งถามพี่มานะครับเนาะว่าไม่ตั้งทำได้ไหมนะครับเนาะดึงหัวได้ไหมนะครับก็คือดึงได้เหมือนเดิมนะครับเนาะเพราะว่าการตั้ง ดี พี ไอ นะครับก็จะช่วยเรานะครับดึงหัวง่ายขึ้นและมีมุมมองกว้างขึ้นนะครับเนาะแล้วก็มีข้อเสียก็คือมือถือของเรานะครับถ้าคนไหนมือถือไม่แรงนะครับจะแหลกแล้วก็ร้อนไวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า มีข้อเสียและข้อดีนะครับ แต่สำหรับพี่ก็คือแบบว่าไม่ตั้งก็โหดอยู่แล้วนะครับเนาะก็ดึงได้ไม่เชื่อลองไปดึงดูนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเพราะว่าพี่ไปดึงไป test มาแล้วนะครับเนาะก็ออกมาดีทุกอย่างแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็ถือว่าตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งค่านะครับดึงหัวเก่งๆดึงหัวได้นะครับก็ต้องค่าตั้งค่าของพี่เลยนะครับเนาะสามารถไปตั้งกันได้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ดูคลิปให้จบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับถ้ามีตั้งค่าดีกว่านี้เดี๋ยวพี่จะเอาตั้งค่าดีๆมาให้ละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าที่พี่เอามาให้ทุกอันนะครับก็คือดีทุกอย่างแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ลองเอาไปตั้งดูกันได้นะครับเนาะพี่การันตีเลยนะครับว่าดีแน่นอนนะครับส่วนใครนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนพี่ๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย